สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อ่าวันนี้ฝนก็ตกอีกแล้วนะ ดูนะคะบรรยากาศนะคะ โอ้นะคะฝนตกอีกแล้วนะคะวันนี้ โอ้บรรยากาศนะคะ ตกทุกวันเลยนะคะ เวลานี้นะ ถูกใจสร้อยเพชรแล้วนะคะ น้ำก็เยอะเลยนะซึมมานะสร้อยเพชรก็จะได้เล่นโคลนอีกแล้วนะวันนี้ ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะช่วงนี้ก็ จะต้องเจอฝนทุกวันเลยนะช่วงเย็นมานะสี่ห้าโมงนะบางทีก็ดึกดื่นถึงสี่ห้าทุ่มนะคะ เหมือนเมื่อวานก็ถึงดึกเลยนะคะ กว่าจะหยุดตกนะคะ อ่าวันนี้สร้อยเพชรก็พามาดูบรรยากาศที่บ้านนะฝนก็ตกนะคะ อ่ามีฟ้ามีฝนมีลมนะมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงก็มีนะคะ อ่าวันนี้ก็ตกอีกแล้วนะคะ เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สร้อยเพชรก็ อ่าดีใจนะคะได้เล่นน้ำนะไหลมาแล้วนะดูน้ำขังนะคะ ก็จะแฉะนะคะทุกวันเลยนะคะ บรรยากาศในบ้านนะคะก็จะชื้นๆนะคะ ดูตัวสร้อยเพชรก็จะเป็นสี ดินๆนะคะนู่นนะคะ บรรยากาศนะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มไปหมดเลยนะ ตรงนี้นะที่เราจะปลูกหญ้าให้สร้อยเพชรกันนะคะบรรยากาศวันนี้ก็ หาชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะฝนตกหลายวันแล้วนะคะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เย็นมานี่ก็ต้องทำใจเลยนะคะ สามสี่ทุ่มของทุกๆวันนะคะก็จะหยุดตกนะคะ อ่าตรงนี้นะคือตรงที่เราจะปลูก หญ้าให้สร้อยเพชรด้วยนะคะแล้วก็มีที่ป่าอีกหนึ่งไร่นะคะ บรรยากาศที่บ้านก็แฉะมากนะคะฝนตกทุกวันเลยนะคะ <laughs> ว่าไงน้องหมวย ฝนตกทุกวันเลยเนาะ
ฝนตกทุกวันเลย
คุณพ่อคุณแม่รักษาสุขภาพกันนะคะ
เดี๋ยวจะเป็นหวัด
อืมให้คุณพ่อคุณแม่รักษาสุขภาพกันนะคะช่วงนี้นะคะรวมถึงครอบครัวของเราด้วยนะคะก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ
เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนผมก็เลย
เอาดูเด็กๆออกมาเล่นน้ำมอมแมมหมดแล้วนะดู
นี่ นี่ตัวนี่พี่ใหญ่นี่
<laughs> เล่นแฉะกันนะคะ
และดูน้องแพนด้า
อ่าตอนนี้ก็ ฝนหยุดแล้วก็ตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกนะ อ่าเป็นประจำนะคะ ยังมืดครึ้มอยู่นะคะ
มันมีน้ำ
เดี๋ยวก็จะมาอีกละหลายละลอกเลยนะคะ บรรยากาศนะคะดูนะ โอ้นะคะ วันนี้ตกกันยาวๆอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพังสร้อยเพชรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ